แล้วพระลักษณ์เนี่ยเป็นศาสตร์ของพลังจิตเพราะพระลักษณ์เนี่ยเกิดจาก อนันตนาคราชซึ่งเป็นที่ เป็นพระเขนยเป็นเตียงนอนพระเป็น
พระเขนยหมอน
ที่บรรทมของพระนารายณ์
อ๋อที่มันนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ย
บรรทมศิลป์ก่อนที่จะลงมาเกิดเป็นพระรามพระลักษณ์ขอตามมาด้วย
บรรทมศิลป์ อ๋อ
พระลักษณ์ก็เลยขอตาม มาเกิดก็มาพระนารายณ์ก็บอกงั้นเธอก็มาเกิดเป็นลักษมันน้องเราแล้วกัน
อ๋อ
ก็เลยตามทีนี้ ด้วยพระลักษณ์เนี่ยเฝ้า บูชานาย
อืม
รักใน พระนารายณ์
เป็นบริวารแล้วก็ขึ้นมา
นะครับ โอ้โหด้วยความรักและความจงรักภักดี
อืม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 
ก็จะขอติดตามพระนารายณ์ทุกชาติแล้วก็คือจะไม่หลับตาและไม่นอนพระลักษณ์จึงเป็นเทวดาที่ไม่หลับไม่นอนนะตาจะต้องเบิ่งโพง เหมือนงูจงอางที่ไม่มีกระพริบตา
อืม
คนโบราณเขาได้ความนี้เขาเลยความเชื่อว่าคนที่ไม่หลับตาไม่นอนแล้วก็เป็นแบบพญางู
อืม
ตาเขาจะจ้อง มีพลังจิตที่
อืม
สูง เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าในการแสดงเนี่ยต้องการอยากได้พลังจิตที่สามารถดึงเข้ามาเพราะฉะนั้นคนที่ออกไปแสดงต้องการความมั่นใจต้องการให้สายตาทุกคนเหลียวเข้ามาที่เขา
อืม อืม
ครูบาอาจารย์เขาก็เลยเสกพระมนต์
อืม
ทำตำราพระลักษณ์ขึ้นมา